บริษัท สอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
สมาชิก TOYOTA SOLUNA นะคะ กับรถที่มีอาการเครื่องยนต์สะดุดรอบสวิง ตรวจเช็คระบบไฟนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบนะคะ ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ ทำการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ค่ะ รวมไปถึงการตรวจสอบในเรื่องของระบบวาล์วหัวเทียนคอยจุดระเบิดนะคะ ทำการแก้ไขอาการรอบเครื่องสวิงและอาการสะดุดของเครื่องยนต์ค่ะ จากนั้นนะคะเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมัน power น้ำมันเกียร์ น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเบรกนะคะ และบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ น้ำยา Flushing Oil ค่ะ เติมก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เพื่อช่วยชะล้างภายในเครื่องยนต์ให้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ ฟรีเครื่องยนต์ไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมาจากถังน้ำมันนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเก่านะคะ น้ำมันเกียร์ออกจากระบบเครื่องยนต์นะคะ ก่อนทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะคะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์ได้รับน้ำมันใหม่เข้าระบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เติมสารกันหอนเกียร์กระปุก เอส หนึ่งเก้าศูนย์ ลดการสึกหรอของเกียร์และอุปกรณ์ภายในห้องเกียร์ จากนั้นนะคะ ทำการดึงน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าระบบได้เลยค่ะก่อนเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงถังนะคะ เราจะบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ ด้วย วี ที วัน Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ ช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Sunsoil นะคะ Sunsoil Turbo Syn เอส เอ็น มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูง ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษโดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้า จึงมีความคงตัวสูง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยม ในมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เติมสารกันหอนปั๊ม power ป้องกันการเกิดเสียงหอน ฟื้นฟูโอริงและซีล มีสารป้องกันการรั่วซึม เติมสารเคลือบบ่าวาล์วเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น เติมน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซิน ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ ควันขาวที่เห็นนะคะ คือการทำปฏิกิริยาระหว่างสารกับเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวไปทดสอบภาคสนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาทดสอบนะครับ รถยนต์โตโยต้านะครับโซลูน่านะครับ เดินทางมาจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแดงครับผม
ครับผมเดินทางมาจากที่ไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับผม
จากกรุงเทพนะครับ รถ TOYOTA SOLUNA คันนี้มีอาการเป็นอย่างไรบ้างถึงมาถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ครับ อ่าเป็นเครื่องสวิงฮะ
เครื่องสวิงครับ
ครับผม
มีอะไรอีกครับ
แล้วก็
เล่าให้หมดเลย
มีเคสคลัตช์เหยียบแล้วหาย
ขาเหยียบหาย
อ่า แล้วก็เกียร์จะเข้าเข้าลำบากไม่สะดวก
เกียร์เข้ายาก
ครับผม
นะครับ หลักๆก็คือเครื่องยนต์สวิง
ครับผม
นะครับ ก่อนหน้านี้เคยนำรถไปตรวจสอบมาก่อนหรือไม่ครับ
ไปครับผม
ไปมากี่ที่ครับ
ไปมาสองที่ฮะ
สองที่เนาะอ่ะไม่ต้องเอ่ยชื่ออู่นะครับที่แรกเขาทำอะไรให้ครับบ้างครับผม
ครับ ทีแรกก็ ทำคลัตช์
ทำคาร์ด
อ่าไม่หาย
ทำคาร์ดแล้วไม่หาย
แล้วครับก็เครื่องสวิงก็แก้ไม่หาย
เครื่องสวิงก็แก้ไม่หาย
ไปที่สองก็แก้ไม่หายเหมือนกัน
ไปที่สองก็ทำเครื่องสวิงเหมือนกันไปแก้ไขเครื่องสวิงแล้วก็คาร์ดด้วย
ครับผม ครับ
ก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ครับสองที่
สองที่ก็ประมาณเกือบเกือบสองหมื่น
เกือบเกือบสองหมื่น
ครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
ครับผม
ถือว่าค่าใช้จ่ายสูงเลยทีเดียว
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ก็ดูทาง YouTube ฮะ
ครับ
พอเห็นว่า Soluna เขามาทำแก้เรื่องเครื่องสวิงเนี่ย
ครับ ติดตามทาง YouTube มาเลย
ครับครับผม
นะครับ ดู YouTube นานไหมฮะ
ก็นานเหมือนกันนะผม
นานเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ เสียตังค์สองหมื่นแล้วไม่อยากไปโดนซ้ำอีกแล้ว
ครับผม
<laughs> กลัวโดนแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> กลัวโดนแล้วครับผมเออศึกษาเลย
เลยศึกษาเลย นะครับวันนี้เดินทางมาถึงใหญ่ยนต์กี่โมง
ก็มาถึงประมาณหกโมงนะ
หกโมงเช้าคันแรกปะ
อ่าหกโมงเช้า คันแรกครับผม
คันแรกเนาะ เดี๋ยวกลับคันสุดท้ายนะ
ครับ <laughs>
<laughs> ตอนนี้รถจอดติดไฟแดง เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง
ครับ เครื่องรนนิ่งครับผม
ไม่สวิงแล้ว
ไม่สวิงอ่ะ
ไม่สวิงแล้ว อัตราการเร่งเป็นไงครับ
อ่า อัตราเร่งขึ้นดีขึ้นครับผม
ดีขึ้น
อ่า
คลัตช์เหยียบแล้ว
ขาเหยียบแล้วลื่นขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับผม
นะครับ เกียร์เข้าง่ายขึ้น
เข้าง่ายขึ้นครับ
นะครับ อารมณ์แบบนี้นี่ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ ถึงจะได้อารมณ์แบบนี้
<laughs>
นะครับ ต้องเป็นมาแล้วนานอยู่ต้องเป็นมานาน
ใช้นาน ครับผมอ่า
นะครับ เพราะว่าแก้ถึงขนาดว่าหมดเงินถึงขั้น สองหมื่น บาท แล้วรถไม่จบนี่ผม นะ
โอ้ครับผม
เจ้าของรถเองเหนื่อยแน่นอน
เสียความรู้สึกอ่ะ
เสียความรู้สึก
อ่า
วันนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งดูแลคันนี้ทำอะไรให้บ้าง
ก็จะดูแลเรื่อง สารเคลือบวาล์ว
ครับ
อ่าแล้วก็มีการถ่ายของเหลวทั้งหมดครับผม
ถ่ายของเหลวทั้งหมด
ทั้งเกียร์ทั้ง power น้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างเครื่อง
ครับ มาเข้าโครงการไปเลย
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนหัวเทียนครับผม
นะครับเข้าโครงการไปเลยนะครับ ตั้งวาล์วด้วย
ครับผม
นะครับตรวจสอบระบบการจุดระเบิดไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนคอยไฟสายคอย
ครับผม ครับผม
สายหัวเทียนต่างๆ
ครับ
นะครับรวมถึงปีกผีเสื้อ
ครับผม
นะครับอาจารย์ใหญ่ก็เอาปีกผีเสื้อไปทดสอบแล้วก็ไป test เดี๋ยวต้องไปครับ
ครับผม ครับ
นะครับไป test นะครับทดสอบให้แก้ไขให้ปรับองศาให้ใหม่
ครับ
ในตัวปีกผีเสื้อ นะครับตอนนี้ก็ประกอบทดสอบการขับขี่
ครับ
ก่อนมา กับหลังมาแตกต่างกันเยอะไหมครับ
แตกต่างกันครับ
แตกต่างกันเยอะเลย
อ่าเครื่องรถจะเงียบ
ครับ
นิ่ง
ครับ
แล้วขับแล้วมันสบายมือเบามือไปหน่อย
เบาขึ้น
ก็เบาขึ้นนะ
สบายสบายขึ้น
ครับผม
และที่ผมบอกอีกเรื่องหนึ่งคือ ทำขนาดเนี้ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นใส่สารเสริมประสิทธิภาพไปด้วยเนี่ย
ครับ
เบากระเป๋าด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ ครับผม
นะครับทำเยอะขนาดนี้นะครับ
ครับ
คือสองครั้งที่ทำมาผมว่า ไม่ได้เปลี่ยนแน่น้ำมันเครื่อง
ครับผม
น้ำมันเกียร์ก็ไม่ได้เปลี่ยน
ครับผม
นะครับก็ดูแลแค่พื้นฐานเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วควรจะเจาะลึกในเรื่องของระบบด้วยตอนนี้ก็
ครับผม
ขับแบบ ชิวๆเลยนะ
ครับผม smooth ขึ้นนะครับ
ความโอ้ความเร็วร้อยหนึ่งแล้วนะครับเครื่องยนต์ยังเบาๆอยู่เลย
ครับผมครับ ครับผม
นะครับเสียงเครื่องยนต์ก็ไม่มากวนแล้ว
ใช่
นะครับ กว่าจะตัดสินใจมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ก็ หมดไปสองหมื่นแต่จริงๆแล้วหมดไปก่อนหน้านั้น
ก็ ครับผม <laughs> หมดหมดไปก่อนหน้านั้นครับ
หมดไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับผม
นะครับถึงตัดสินใจดู YouTube
ครับผม
ติดตามใหญ่ยนต์
ครับผม
เห็นการทำงานของทีมงานใหญ่ยนต์วันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ก็ดีมากครับทำงานเป็นทีมครับผม
เหมือนดูใน YouTube ไหม
ครับผมดูใน YouTube เลยทำงานเป็นทีมครับ
ใน YouTube แบบไหนก็แบบนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
นะครับรถวันนี้เข้ามาบริการเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับผม
นะครับหลายคันเลยทีเดียว
หลายหลายคันครับผม
นะครับวันนี้พอดีว่าช่วงเช้าผม
ครับ
ไป งานของอู่เหมือนกันนะครับเลยกลับมาดึกเลยมามาสายนะครับเลยไม่ได้อัดคลิปช่วงเช้าก็เลยมาปิดคลิปทีเดียวเลย
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับก็ฝากถึงคนที่ใช้โซลูน่าและเกิดปัญหาเครื่องยนต์สวิงลักษณะแบบเดียวกับของอ่าพี่แดงหน่อย
ครับผมก็อยากจะฝากอ่า ท่านที่รักรถรุ่นนี้นะครับผมหรือว่าเกิดปัญหาเครื่องสวิง
ครับ
มาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับรับรองไม่มีปัญหาครับแก้ได้ทุกกรณีครับผม
ครับผมโอ้โห จบแบบสวยงามนะครับก็เอางี้เลยครับสารเสริมประสิทธิภาพนะครับสามารถเข้าไปดูที่
ครับผม ครับผม
ไลน์แอดได้ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับอยากพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่
ครับ
นะครับสามารถเข้าไปที่ Facebook ธงชัย เจริญสุขนะครับหรือเพจ
ครับผม
สอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับผม
นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเข้าไปดู YouTube
ครับผม
ไปดูเพื่อศึกษาอาการรถก่อน
ครับผม ใช่ครับผมอ่า
นะครับก่อนที่จะทำการตัดสินใจที่จะเดินทางมานะครับก่อนเดินทางมาครับโทรปรึกษาก่อนนะฮะว่า
ครับ ครับ
รถมีอาการแบบนี้เนี่ยควรแก้ไขอย่างไรควรทำอย่างไรเบื้องต้น
ครับผม
นะครับเรามีทีมช่างมีอาจารย์ใหญ่มีทีมช่างรอให้ข้อมูลอยู่หรือไม่สะดวกที่จะเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
นะครับบอกตำแหน่งพิกัดของท่านนะครับว่าท่านอยู่ที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ
อ๋อ
สามารถนำรถเข้าไป อู่อาจารย์ช่าง ซึ่งอยู่ในชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ ที่อาจารย์ใหญ่เป็นประธานอยู่นะครับ
อ๋อ
พร้อมกับอาจารย์ช่างอีกหลายท่าน
อ๋อ
นะครับ สามารถดูแลได้ทั่วประเทศ
อ๋อก็
นะครับ
จะจะมีสาขาหรือว่าอาจารย์ใหญ่ที่ดูแลต่างต่างจังหวัด
ใช่ครับ ผมก็จะมีทีมอาจารย์ช่างนะครับ ที่อยู่ทั่วประเทศในชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับผม ครับ
จะดูแลรถของท่านนะครับ
อ่า
ก็ฝากไว้ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง
ครับผม
YouTube Channel ครับ
โอเค
วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องส่ง TOYOTA SOLUNA กลับกรุงเทพแล้วครับ วันนี้ก็กลับพร้อมรอยยิ้มนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผลิตภัณฑ์ของสใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป